สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี ดำเนินภารกิจส่งเสริมการเรียนรู้ภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนจังหวัดปัตตานีได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมทั้งการให้ความสำคัญในการนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สู่การจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาในสังกัด โดยปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี กำหนดให้เป็นปีแห่งการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน มุ่งเน้นการสร้างโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ขับเคลื่อนโดยสถานศึกษาทั้ง 12 แห่ง และ 2 สถานศึกษาเฉพาะกิจการ โดยมีผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 1 และ 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ดังนี้ 1. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัด ส่งเสริม และสนับสนุนให้สถานศึกษาดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้แบบ STEM Education ที่เน้นการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning จำนวนทั้งสิ้น 22,946 คน การประเมินยกระดับการศึกษา การเทียบโอนผลการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น 32 คน เน้นการจัดการเรียนรู้ให้กลุ่มเป้าหมายที่ไม่ได้อยู่ในสถานศึกษา 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การจัดส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาไทย ให้ประชาชนอ่านออกเขียนได้ โดยมีผู้ผ่านการประเมินจำนวน 1,406 คน โดยแยกเป็นผู้ลืมหนังสือจำนวน 666 คน และผู้ไม่รู้หนังสือจำนวน 760 คน จัด ส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษาดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ ได้แก่ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้น กลุ่มสนใจ 1 อำเภอ 1 อาชีพ ยกระดับผลิตภัณฑ์อาชีพพรีเมียม เป้าหมายให้ประชาชนทุกช่วงวัย ฝึกอาชีพ มีรายได้ โดยมีผู้รับบริการจำนวนทั้งสิ้น 2,571 คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายให้ประชาชนนำความรู้ไปสร้างโอกาสในการเรียนรู้ พัฒนาตนเองและครอบครัว สามารถเป็นต้นแบบให้กับผู้อื่นได้ โดยมีผู้รับบริการจำนวนทั้งสิ้น 894 คน 3. การเรียนรู้ตลอดชีวิต จัด ส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษา จัดการศึกษาตามอัธยาศัย ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดชาวตลาด รถโมบายเคลื่อนที่ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน แหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีผู้รับบริการจำนวนทั้งสิ้น 88,559 คน โดยมีกลุ่มเป้าหมาย เพื่อจัดให้มีระบบกระตุ้น ชี้แนะ หรืออำนวยความสะดวก ด้วยวิธีใด ๆ ให้บุคคลสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ในเรื่องที่ตนสนใจ หรือความถนัดของตน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่มีบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สามารถเข้าสู่แหล่งเรียนรู้ทุกประเภท ได้ในทุกที่ ทุกเวลา anywhere anytime ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานี จัดบริการการศึกษาเพื่อโอกาสให้คนทุกช่วงวัย เข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียม และมีคุณภาพ พร้อมพัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคต Future Skill การเรียนรู้ผ่านนิทรรศการ ค่ายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม บริการวิชาการ พัฒนาสถานศึกษา และบรรยากาศให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ STEM for Health โดยมีผู้รับบริการจำนวนทั้งสิ้น 15,000 คน และส่งเสริมสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ศูนย์วิทยาศาสตร์สาขาจำนวน 12 แห่ง ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนปัตตานี จัดการศึกษาเพื่อฝึกอบรมด้านอาชีพ ให้กับผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ในพื้นที่รับผิดชอบ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ สกร Learn to Earn ส่งเสริมการเรียนรู้ตามโครงการพระราชดำริ และเสริมสร้างความมั่นคงทั้งในพื้นที่พิเศษ และพื้นที่ชายแดนใต้ โดยมีผู้รับบริการจำนวนทั้งสิ้น 567 คน และส่งเสริมสนับสนุนให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ระดับตำบล เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้านอาชีพ และสิ่งแวดล้อม ศูนย์พัฒนาอาชีพสาขาจำนวน 12 แห่ง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี จัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง โดยให้ความสำคัญกับผู้เรียนในสถาบันศึกษาปอนอมีผู้เรียนจำนวนทั้งสิ้น 13,722 คน ในสถาบันศึกษาปอนอที่เข้าร่วมจัดการศึกษาจำนวน 174 แห่ง ยกระดับสถาบันศึกษาปอนอโดยน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การขับเคลื่อนกิจกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้เรียน ผ่านกิจกรรมส่งเสริมทักษะในสถาบันศึกษาปอนอเพื่อการสร้างอาชีพที่ยั่งยืนจำนวน 1,283 คน การพัฒนาสังคมและชุมชน ผ่านชมรมอาสาพัฒนาปอเนาะจำนวน 2,082 คน ส่งเสริมการใช้ภาษาไทย และภาษาอื่นตามบริบทความต้องการของพื้นที่ และส่งเสริมทักษะภาษาไทย ในมุมเรียนรู้ตามอัธยาศัย ในสถาบันศึกษาปอเนาะจำนวน 4,209 คน กิจกรรมกีฬาสกรชายแดนใต้เกม ระดับสถานศึกษา เพื่อสร้างความสมานฉันท์จำนวน 628 คน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี บริหารจัดการศึกษา ภายใต้หลักธรรมาภิบาล การกระจายอำนาจ การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร การสร้างบรรยากาศการทำงาน และการเรียนรู้ ตลอดจนการใช้ทรัพยากร เพื่อการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ทั้งนี้เพื่อการยกระดับคุณภาพ และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการสำหรับทุกกลุ่มเป้าหมาย พร้อมเป็นหน่วยงานการศึกษาที่สร้างโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของประชาชน สอดคล้องกับแผนปฏิรูปของประเทศ ด้านการศึกษา และนโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน